สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ มาอยู่กับผมเฮียดวงกวงติงนะครับ วันนี้เฮียมาด้วยทุน 76 บาท นะครับ หรือตีไป 80 นะครับ ก็คือ ใครที่ดูคลิปที่แล้วนะครับ จะเห็นว่าเฮียได้ทำการบวกและถอนไปแล้วนะครับ ก็เลยเหลือเศษนิดหน่อยไปทำคลิปต่อไปนะครับ ทำอย่างนี้เพื่อการจะได้ไม่ต้องเข้าเนื้อตัวเองนะครับก็เอากำไรมาต่อยอดกำไรต่ออีกทีนะ โอเคครับ วันนี้ ก็อยู่ที่เซ็กซี่เหมือนเดิมนะครับ เป็นเวลาตีสี่นะครับตีสี่แล้วก่อนนอน ว่าจะขอกดเล่นๆสัก3ไม้เช่นเดิมนะครับ วิ เจอห้องสวยเข้าเทคนิคเป๊ะ แล้วแม่งกินกันแต้มเดียวเลยดิก่อนหน้า โอเค ตอนนี้ เฮียจะไปที่แดงนะครับ ไปที่แดงเทนะ ทำไมเฮียถึงมั่นใจนะครับ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่ ไม่ได้ไกลมากแล้วห้องเป็นเขาไพ่ที่เป็นไปตามเทคนิคเฮียนะครับ ใครที่อยากได้เทคนิคเฮียหรือสนใจเทคนิคเฮียของดีไม่ดีอย่าดู เราสี่แต้มเขากรงไปเรียบร้อยครับ ไม้แรกสวยๆเลย ไปเปลี่ยนห้อง นะครับ ห้องนี้สวยมากเลยนะ เฮียจะไป ที่ตอนนี้เฮียเล่นเบานะ ไปที่เนี่ยแหละครับ เล่นกำไรนะ อย่าไปเล่นทุน เล่นกำไร นะทำไมเฮียถึงลงคู่ตอนนี้เฮียคิดว่าคู่มันน่าจะออกคิดนะคิดเฉยๆนะ ผมไม่ได้เก่งเรื่องคู่เรื่องเสมอเท่าไหร่ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอา โอเคปะเก้า โอเคครับบอร์ดสวยครับไม้นี้ นะ ไม้แรกของดีครับ เจอห้องนี้เป็นห้องที่คู่มาสองตาเลย ถ้าเมื่อกี้เฮียอยู่เล่นห้องนี้ต่อน่าจะ หลอมๆเลยนะครับ ตอนนี้เฮียว่าจะเสมอเว้ย ไป ไม่มีทิกเลยนะครับ พวกคู่เสมอเนี่ย เดาล้วนๆ สาระเลยนะครับ เดาล้วนๆ ถ้ามาก็คือได้ก็คือฟุกจริงๆนะ ไม่มีเทคนิคฟุกจริงๆนะ มาหนึ่งแต้มราวปอกกราวโอเคครับ สวยๆงามๆเลยไม้นี้ ไป บวกมานิดหน่อยนะครับ พอได้ ค่าข้าวนะสำหรับคนทุนน้อยนะครับ เพราะว่าเว็บนี้แทงขั้นต่ำ5บาทนะครับ SA ส่วนเซ็กซี่ขั้นต่ำ10บาทสำหรับคนทุนน้อยหรือว่าอยากจะต่อนิดต่อหน่อยมาเล่นกันเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ละกันนะครับ มาให้ดูว่าทุนนิดๆหน่อยๆก็สามารถแบบว่าบวกได้มาเฮียมาเท่าไหร่นะทุน80กับตอนนี้218ก็กำไร100หน่อยนะครับ100หน่อยก็พอได้ นิดนึงเนาะ100ก็ค่าเข้าได้อยู่อะนะ โอเคครับสำหรับวันนี้เฮียก็คงมีเท่านี้ละกันนะครับอ้าวย้ำอีกครั้งนะครับใครที่อยากได้เทคนิคเฮียนะไลน์แอดทักมาได้ที่หน้าจอโอเคเนาะแล้วเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันครับผมสวัสดี